เรามาผัดถั่วงอกกันดีกว่าค่ะพี่น้องเนาะ อยากทานถั่วงอกนะ ว้าว น้อยจะทอดเต้าหู้ค่ะพี่น้อง ทอดให้มันกรอบๆหน่อยเนาะ น้ำอ้อยหั่นต้นหอมกับขึ้นฉ่ายแล้วนะ ผัดง่ายๆค่ะพี่น้อง ทานกับข้าวสวยนะ ว้าว อยากกินมาโดนแล้วค่ะพี่น้อง จัดเลยค่ะ น้ำอ้อยทอดเต้าหู้ให้กรอบๆนะ น้ำอ้อยชอบทอดค่ะทุกคน จัดไปค่ะ ทอดให้กรอบๆแล้วเราก็ใส่ถั่วงอกกรอบๆค่ะ อีกนิดนึงค่ะทุกคน ให้กรอบกว่านี้นิดนึงนะ น้ำอ้อยชอบเมนูง่ายๆไม่ถึงร้อยนะ แต่อร่อยกับข้าวสวยค่ะทุกคน เมนูง่ายๆค่ะ สไตล์น้ำอ้อยอีกแล้วค่ะ ผัดถั่วงอกของโปรดเลยค่ะทุกคน ก็ใส่น้ำตาลทราย คนเลยค่ะ กรอบใส่ผักแล้วก็เสร็จเนาะ พริกไทยนะ ไม่ชอบพริกไทย ต้นหอมขึ้นฉ่าย คนค่ะ เอาเลยนะ ว้าว ทุกคนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็เสร็จแล้วนะทุกคนนะ ตักข้าวสวยร้อนๆมาทานด้วยกันค่ะทุกคน ว้าวว้าวว้าว มาเด้อค่ะ ผัดถั่วงอกง่ายๆ งบไม่ถึงร้อยนะ งบประมาณ 40 กว่าบาทนะคะ น้ำอ้อยพากินพาเลาะeat&travel ฝากช่องหน่อยเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เมนูง่ายๆ ทำกับข้าวง่ายๆ แบบบ้านๆ สไตล์น้ำอ้อยค่ะทุกคน หอมบ่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย